มาจากนี่บ้าน
บ้านบัว
จ้ะบ้านบัว
ทีนี้ก็เอาไปตะเวนขายทุกวันเนี่ยตอนเย็น
จ้าทุกวันเลยตั้งจันทร์ถึงอาทิตย์บางทีก็หยุดวันอาทิตย์
เนี่ย แต่กำไรนิดหน่อย
สองบาท
เนี่ย
<laughs> จ้าอะไรถุงละสองบาท
เออ
สองบาทก็ขายจน
ก็ไปไปไปวางขายหรือว่าใส่มอเตอร์ไซค์ขายแบบนี้
ไม่ต้องวางแต่มันอย่างงี้แต่เขาเห็นเขาก็มาซื้อ
เอาลุ่มลำลุ่มลำ
จากคนละสองถุงสามถุง
มีไอหนึ่งปกติมีอะไร
มีวันนี้มีเหลืออยู่มีแกงขี้เหล็กยำหัวหม
แกงขี้เหล็ก
ู
แกงขี้เหล็ก
ผัดเผ็ดไก่แกงแฟ
แกงแฟง
ง จ้าแล้วก็แฟงน่องไก่
แกงน่องไก่
แล้วก็มี ผักกาดดอง
กาดอง
จ้ะ นี่แหละมีผักมี
มีมีพักมีเอยมี
มีพิซซ่ามีลูกชิ้นทอด
ดูอะเอาอย่างละนิดละหน่อยมาเนาะ
มี มีขนมจ้ะแล้วก็มีของหวานมันเชื่อม
ขนม ว่าเชื่อม
แคบหมู น้ำชาไข่มุกมันมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเนาะ
จ้ะ
รถน้อยๆเนี่ย <laughs> สารพัด
ได้ ตัวน้อยแต่สารพัดได้หลาย
ทำมานานยังอาชีพเนี่ย
นี่นะตั้งแต่ลูกน้อย
ถามจริง
จริงๆเลยจ้ะตั้งแต่ลูกยังเดี๋ยว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้อายุลูกสามสิบแปดแล้วจ้ะ
อะไรนะ
สามสิบแปด
ไปผมไม่เคยเห็นไปขายตรงไหน
ขายฉันจะขายมาตั้งแต่ลูกชายเออสิบกว่าปีเองอยู่เรียนจ้ะอยู่เรียนบรรษา
เนี่ย โอ้
ขายทุกวัน
ตอนนี้ลูกใหญ่ไหมล่ะทำงานหรอวะ
ที่พออยู่ฟรีมาร์เก็ตฉันก็มาขายนี่คุยยังไปกินก๋วยเตี๋ยวกินยำขนมจีนจนจำได้ไหมยำขนมจีน
เนี่ย <laughs> จำไม่ได้
แล้วก็ยำอ่ายำมะม่วง
อืม
ฉันขายอยู่ฟรีมาร์เก็ตนี่
เนี่ย
จ้ะ
เป็นคนคนกันไหน
พอ คนบ้านซาด
งานศาสตร์
บ้านซาดโนนสูงนี่แหละ
งานศาสตร์แถวทางไปมาลาเนาะ
จ้า
ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
โอ้อันนี้ชื่อชื่อป้าอะไรเนาะ
เซ็ต ที่นี่ก็ตอนอยู่ฟรีมาร์เก็ตน่ะฉันขายมากันตั้งแต่เขาเริ่มเปิดเลยแค่นี้พอพศหกสิบสี่ฉันก็
อ่า อ่า
ละขาย ออกไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านแล้วก็เล่นี่แหละแฟนขายก๋วยเตี๋ยวฉันก็เล่
อ๋อ อ๋อ
เล่อย่างนี้มาแต่ว่าเล่มากแต่ลูกหน่อยๆนะ
อืม
ที่ในช่วงนึงฉันหยุดมาฟรีมาร์เก็ตเผื่อมันจะบูมเผื่อมันจะดีขึ้น
อืม อ่าก็เพราะ
แต่มันก็
พอใครได้บ้าง
จ้ะมันก็ขายได้อยู่
อืม
ขายขายได้นี่อยู่ก็ดิอยู่ใกล้ๆใกล้ น้องใหม่น้องเยานี่แหละ
แต่ตรงไหน
อะไรฟรีมาร์เก็ตนั่น
เนี่ย
จ้ะ
อ่าเอาผมไอ้ขี้เล็ก ถุงหนึ่งในที่ขี้เล็กมีไหม
มีครูลืมฉันดึกมาก
ไหนไหน ชื่อไอ
ฉันขายก๋วยเตี๋ยวฉันขายยำขนมจีนยำชื่อครูไม่รู้ชื่อจะดอก
ชื่อไอชื่อไอผมลืมเลยชื่อ เอาบอกชื่อเลงก็ได้
ครูจะรู้ตนาชื่อแป้น
ได้ดูหนาคนสวยชื่อแป้น เอ่อโอ้คนสวยยังสวยเหมือนเดิมนะ
ชื่อแป้นชื่อร้านชื่อร้านเจ๊แป้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแต่จะขายยำขนมจีนขายยำมะม่วง
นี่
จ้ะขายน้ำโค้กอยู่
ตอนนั้น
สงขามกะเยานี่แหละ
ตอนนั้นมีร้านใช่ไหม
จ้ะจะมีนะ
อ๋อไอ้ตรงที่ร้านน่ะนี่
จ้ะสงขามก็เยานี่แหละ
อ๋อตอนนี้ออกมาแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้มารีขายเงี้ย
เดี๋ยวขายตอนนี้ฉันฉันโทรศัพท์ฉันนี่ในกระเป๋านี่ก็มีฉันเห็นครูตลอด ไปลงเฟซใครอยู่ไหนฉันเห็นหมดฉันถูกหมดเลย
เนี่ย
จ้าฉันดูจะติดตาม
วันนี้ก็ดูเจ้าของด้วยนะ อันนี้ที่หนึ่งมกราหกแปดครับ เอ้ยกรกฎาหกแปดครับ มาเจอคนสวยครับ สู่ชีวิตครับ ผัวขายก๋วยเตี๋ยวเมียมาขายของมอไซค์พุ่มพวง
จ้า
สาธุให้ร่ำรวยเด้อ
จ้า
หมดหนี้หมดสินนะ
จ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวมาดูของกินครับครับอันนี้
เอาอะไรด้วย
แกตะเวนขายทั่วๆไปสวัสดีครับ
แท็กซี่